สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเชื่อมโยงไปที่ประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับมาร์ตินซูเบเมนดี้นะครับมิดฟิลด์ของทางเรอัลโซซิดัดนั่นเองนะครับ ตามข้อมูลจาก เดลิโออาร์ส นะครับมีการระบุว่าทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนยูเนี่ยกำลังตามดูฟอร์มหรือว่ากำลังสนใจเรื่องของการคว้าตัวมาร์ตินซูเบเมนดี้โดยจะมีการพร้อมจ่ายค่าสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรให้กับนักเตะของเรอัลโซซิดัดนะครับ เพื่อเป็นการดึงตัวมาแทนที่เฟร็ดนะครับที่กำลังจะสิ้นสุดเรื่องของสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ ตามรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าแมนยูเนี่ยเซ็นสัญญากับทางคาเซเมโร่รวมไปถึงเอริกเซนเข้ามาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยยังต้องการอัปเกรด เกี่ยวกับแดนกลางเพิ่มเติมอีกนะฮะโดยเฉพาะการมองหาตัวแทนของเฟร็ดนะครับที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ว่ากันว่า ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยินดีจ่ายเรื่องของค่าสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรเพื่อดึงตัวซูเบเมนดี้มาจากเรอัลโซซิดัดนะครับ สำหรับซูเบเมนดี้เนี่ยเป็นเด็กปั้นของเรอัลโซซิดัดก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบแปด จนถึง สิบเก้า นะครับแล้วก็ตอนนี้กลายมาเป็นขุมกำลังสำคัญของโซซิดัดในปัจจุบันไปแล้วนะครับ เขากำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งทางบาร์ซ่าเนี่ยก็กำลังมองหาตัวแทนของเซร์คิโอ บุสเกตอยู่นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางบาร์ซ่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเรื่องของงบประมาณในการเสริมทัพเนี่ยอาจจะมีไม่มากพอทำให้เรื่องนี้แมนยูอาจจะได้เปรียบนะครับนะ ตามรายงานสุดท้ายนะฮะที่มีการคอมเมนต์กันออกมาเนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการดูฟอร์มของซูเบเมนดี้เฉพาะเจาะจงมาแล้วสองนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการเผชิญหน้ากับเรอัลโซซิดัดในยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยมิดฟิลด์รายเนี่ยเล่นได้หลากหลายนะทั้งมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็เรื่องของคุณสมบัติเนี่ยนอกจากเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัดเกมนะฮะมีเปอร์เซ็นต์การเข้าปะทะได้ดีแล้วเนี่ยนะครับการผ่านบอลสั้นบอลยาวของเจ้าตัวเนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่อ่ะพูดกันแบบตามตรงนะครับมันก็เลยทำให้ ไปเข้าตาหรือว่าถูกใจเอริกเทนฮากนั่นเองในการที่เล็งไว้ว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจในช่วงตลาดรอบหน้านะครับ โอเคนี่คือเรื่องราวของ วงการฟุตบอลเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจครับโยงมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ